เหตุผลที่อยากบวช ทดแทนบุญคุณพ่อแม่ ตอนตั้งแต่เด็กจนโตมาผมดื้อ เปลี่ยนหลายโรงเรียนมากแล้วครับ แต่ทีนี้ก็ เขายังอยู่กับเราเสมอเขาไม่ทิ้งเรา เลยว่า อยากบวชให้แก แล้วก็ อะไรที่ผมทำไม่ดีไปก็อยากให้แกให้อภัย เลยว่า มันน่าจะช่วยได้ในระดับหนึ่ง ผมไม่อยากบอกว่า ผมขอโทษที่ตอนเด็กๆผมดื้อ แต่อยากว่า ขอลองเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ ให้มันดีขึ้น เลยว่าบวชสัก9 วัน แล้วกลับไปเรียนต่อครับ
21 มิถุนาที่ผมลาครั้งก่อนแต่ที่บวชแน่นอนบวชกันตอนปีนี้